แป๊บนึงนะลดเสียงก่อน
มาแล้วเอ้ย Boomer เอ้ย เออตูมตาตายฮะ
เอาโดนกูปะเนี่ย
เออ สวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหกูยังไม่ทันพูดรายการเลยมึงมาแล้ว ไอ้ห่า
เอาว่าไง
สวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อ้าวเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงช่วยกูก่อน โอ้ยอย่าตายหาแล้วไอ้ชิบหาย
อ่าครับวันนี้เรามาจากรายการหาอะไรไม่รู้ครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันนิดนึง ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับก็ไอนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับทุยไอ้เหี้ย
ดีมากอีดำไอ้สัตว์ช่วยกูดีมาก เออกะหรี่ อื้อหือโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย อ่าว่าไง
เฮ้ยมีของเล่นด้วยนั่งดีกว่า
เสือก
<laughs> เฮ้ย
อยากเล่นไงเขาอยากเล่น
ขับไปยิขับไปดิเอ้ยมึงดันกูไปหน่อยกูขับรถอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูกูเลยปีนเล่นอยู่เว้ย <laughs> เอ๊ะสไลเดอร์
อุ้ยเหี้ย
อะไร
อุ้ยอะไรวะนั่นน่ะ
โหเป็นดงไอ้เหี้ย เข้ามาดิ ไอ้อ้วนไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย พายบอม ตูม
ตาย เข้ามาเข้ามาไอ้โง่ อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช็คไอ้เหี้ยเช็คไอ้เหี้ย บอย
เออไอ้สัตว์กูเห็นเป็นเช็คเหมือนกันเลย
เช็ค เช็คเช็คไล่กูเหี้ย
<laughs>
มึงเข้ามาไอ้เช็คไอ้เหี้ยมึงเข้าแล้วทำอะไรกูไม่ได้หรอก ไอ้เช็คไอ้เหี้ยเออตายแล้วไอ้เหี้ยตกใจมาเลยอยู่ดีเช็ควิ่งมาเหี้ย
แม่งกูได้ยินเสียงอ้ออย่างเงี้ย
กูลืมไปเลยนะเนี่ยว่ามีเช็ค กูตกใจเฮ้ยเช็คมาได้ไงวะ
ไปต่อไปต่อไป
กูเป็นไมค์คราฟเป็นในตอนเนี้ย
มึงอะเป็นมึงกับกูอะเป็นอยู่สองคน
เอ้ยโดนชิบหายสัตว์ โอ้ยเฮียเอ้ยโดนแล้วกูโดนใส่
ไอ้สัตว์ Charger ไอ้เหี้ย
หาย อืมเข้ามา ไม่เกรียนว่ะสัตว์ ดูดิดูดิอีดอก เข้ามาทำไมกลับไปนอนไป โอ้ยไปหาปืนกลดีกว่าว่ะตอนนี้กูไม่ไหวละ บอยบอย ไอ้บอย
ฮะ
ของข้างในเพียบเลย
ใช่เหรอวะ วิ่งขึ้นคนมา
เมื่อกี้แม่งเห็นแวบๆไว้ของ นี่ไงลูกซองสปัมชักกัน แล้วก็คาตานะ
Weapons over here.
เออได้ละ
ไอ้เหี้ยคาตานะไอ้สัตว์
เออเออเอาคาตานะไปกูไม่อยากได้เอาไปดิ
วะ
ระหว่างลูกซองกลกับลูกซองปั๊มอะไรดีกว่ากันวะ
มึงโยนไว้ไหนวะคาตานะ
อยู่ที่พื้นอ่ะ ลูกซองปั๊มนี่วะชอบปั๊ม ตรงนี้มีกระทะด้วยเฮียเอากระทะดีกว่าโอ้โห อืม ปวดทีแม่ง นั่นไงนั่นไงนั่นไงกะลีกะลีกะลี เฮ้ยกะลีมาเออกะลีล้ม ไอ้เฮียนี่เป็นเฮียอะไรครับ มา เข้ามาหนูโอ้ โหดสัตว์ เฮ้ยเฮียไอสัตว์สกปรกไอเฮียสกปรกโอ้ย สกปรก มึงยิงดิไอชิบหายยืนดูกูหาแม่มึงไอ้นิกไอควาย
กูหาเย็นดีกว่า
แม่งยืนดูกูไอ้เหี้ย ควายดอกกะหรี่มึง
เฮ้ยกูโดนสโมก
ตาย ตาย ไปไหนวะวิทย์ป่ะน่ะอ๋อไม่ใช่
อยากเจอวิทย์แล้วอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูปรับความไวของเมาส์ก่อนคุ้มกันกูด้วย
เออเออเออ
ความไวของเมาส์นี่กูต้องปรับมันโหดๆด้วยจะได้เร็วๆเออเนี่ยแหละ ขนาดหน่อย
อืม
อะไรวะ
ตายตาย
เฮ้ยวิทย์เอ้ยวิทย์วิทย์กูเจอวิทย์แล้ว
กระปกไอ้เหี้ยอ้วน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วิทย์ ไอ้วิทย์ไอ้สัตว์
ยิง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 เออ ข้างบนมี sniper เว้ยกับอะไรไม่รู้ขึ้นไปดูดิ
เฮ้ยเราเขาไปตั้งแคมป์บนนี้
โอ้ยข้างบนมีของว่ะบอยมึงขึ้นมาดูดิ
มีเหี้ยอะไรวะเยอะแยะเลยเหรอ ของเหี้ยอะไรล่ะ
เห็นยัง เอาเหี้ยหล่นมาแล้ว เดี๋ยวกูจะดักไอ้เหี้ยนิกนิกขึ้นมาดินิก เอาระเบิดไปแดก
เฮ้ยแล้วเสียงเหี้ยอะไรเดินตุ้มตามตุ้มตามอ่ะเฮ้ย
เช็คว่ะ เอื้อ
ไอ้เหี้ยเช็คแน่นอนไอ้สัตว์อย่างเงี้ย
ไปดูไปดู โอ้ยนิกแม่งใจดีแม่งฮิวให้กูอีกอะ มาแล้วมาแล้วชักเกอร์ชักเจอร์ เอาเอาว่าไงเอาโลเชลลงไปนอนเฉยเลย ไปต่อปะ
อ่ากูตกมาอยู่ในนี้หายแล้ว
Let's go
มายังไงอ่ะมึงมายังไงอ่ะมึงมายังไง
ไปไป ไปต่อเลยครับ
มันไม่กันเยอะเลยวะ
แม่ง ไปบอมเอาไว้ใช้แบบจำเป็นดีกว่านะ
ไพ่บอม
กูชอบปืนนี้ว่ะเฮียแม่งชักกระสุนอยู่ก็ยิงได้เลย
There's a freaking jockey around here.
หมดไม่หมดก็ยิงได้
ไปดูด้วยนะ
อิสระสัตว์สัตว์โอ้ย
ดูดู
เฮ้ยเด็กไอ้เฮียนิกยิงดิชิบหาย มึงเอาปืนตบหาแม่มึงยิง เฮียนิกแม่งโง่ไอ้บอย
มึงยืนกันเป็นหมู่คณะเลยสัตว์
ไปไปต่อ
ทางไหนวะ
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ข้างบน เร็วขึ้นมา
อ่าใช่เหรอขึ้นข้างบนอ่ะ
กระโดดขึ้นหลังคาเอ้ยเฮียโดดผิด
โดดได้เดี๋ยววะอ้าวกูติด มันต้องมี
นี่ไงโดดขึ้นหลังคาได้แล้วเนี่ย มาขึ้นมา
เดี๋ยวพวกเหี้ยนี่แม่งโง่กระโดดไม่เป็นอีก
ปล่อยแม่ง
ไปทางไหนวะไอ้เหี้ยกูกระโดดไม่ได้อ่ะ
คาแดงอ่ะโดดโดดแบบกะดีๆไว้ตรงขอบขอบอ่ะ
กูไม่เซียนขนาดนั้นไอ้สัตว์
มันก็เดินมาก็ได้เดินมาได้มันมีมันมีห้องอยู่
พอได้แล้วเว้ย
กูผ่านแล้วเนี่ย
กูก็ผ่านแล้ว
คิวเอ้ยปิดประตูไว้อย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามา อย่าให้มันเข้ามาอีตุ๊ดอย่าให้มันเข้ามาอีตุ๊ดอย่าให้มันเข้ามา เย็ดเค
เอ๊จบไปกับอีกหนึ่งครั้งหนึ่งเฟรม